ที่นี่ห้องอาหารกรมพลาธิการทหารอากาศ ดั้งเดิมเป็นห้องอาหารสัญญาบัตรกรมพลาธิการทหารอากาศ ในสมัยก่อนก็จะเข้าได้เฉพาะนายทหารสัญญาบัตรและบุคคลภายนอกที่แต่งกายเรียบร้อยเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้เปิดฟรีสไตล์เข้าได้ทั้งนายทหารชั้นประทวนและนายทหารชั้นสัญญาบัตรและก็บุคคลภายนอก พนักงานการบินไทยบุคคลภายนอกเข้าได้ทั้งหมด ขอแค่แต่งกายเรียบร้อย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Quarter Master Restaurant หรือห้องอาหารกรมพลาธิการทหารอากาศ อันนี้บรรยากาศภายนอกเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ห้องโถงใหญ่มีทั้งหมด 17 โต๊ะ รองรับได้ประมาณ 50 ท่านถึง 60 ท่าน ใครสนใจแวะมาใช้บริการได้เลย ทุกวันเวลาราชการทำงาน ช่วงพักเที่ยงเปิดแค่ 2 ชั่วโมงตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าถึงบ่ายโมงของทุกๆวันเวลาราชการ หยุดทุกวันหยุดราชการ ส่วนห้อง VIP เราก็จะมี 3 ห้อง VIP 1 2 3 VIP 1 ก็สำหรับแขกพิเศษจะรองรับได้ 10 ท่าน บรรยากาศห้องก็จัดสวยงามหรูหรา รองรับได้ถึง 10 ท่าน ไม่เกิน 12 ท่าน ส่วนห้อง VIP 2 ก็จะรองรับได้ประมาณ 16 ถึง 20 ท่าน สำหรับแขกมาเป็นหมู่คณะ ก็สามารถโทรมาจองห้องไว้ก่อนได้เลย สั่งอาหารก่อนได้เลย ส่วนห้อง VIP 3 ก็สำหรับคณะใหญ่ รองรับได้ถึง 50 ถึง 60 ท่านเช่นกัน ก็จะเป็นโต๊ะกลม เป็นโต๊ะกลมโต๊ะจีน บรรยากาศภายในร้านก็ออกแนวฮาเลม ฮาเลม ฮาเลม ออกแนวฮาเลม สามารถใครมาเป็นหมู่คณะ 30 ท่านขึ้นไปก็สามารถ 20-30 ท่านขึ้นไปก็สามารถสั่งโทรจองห้อง VIP 3 ไว้ได้เลย ก็คือถ้า VIP มาไม่เกิน 10 ท่านก็สั่งจอง VIP 1 ได้ ไม่เกิน 20 ท่านก็ห้อง V2 ได้ ถ้าเกิด 20 ท่านขึ้นไปก็จะต้องเป็นห้อง V3 บรรยากาศร้านจัดจานอะไรเราจัดให้พิเศษ บริการเหนือระดับแน่นอน อาหารเรามีพร้อมทุกอย่าง มีทุกอย่าง อาหารไทยฝรั่ง อีสานมีหมด สเต็กเนื้อ สเต็กหมู สเต็กปลา มีครบทุกแบบ medium rare medium well done medium มีครบทุกระดับความสุก อาหารตามสั่งก็มีพร้อมบริการ ข้าวกะเพราแซลมอน ไข่ดาว สเต็กหมู สเต็กปลา มีทุกอย่าง สปาเกตตี้ อาหารทานเล่น มีครบ มาที่นี่จบที่เดียวแน่นอน มื้อกลางวัน ใครสนใจแวะมาได้เลย ส่วนเมนูอาหารราคาตามนี้เลย ราคาก็ย่อมเยา ไม่แพงเวอร์จนเกินไป เมนูเครื่องดื่ม กาแฟ กาแฟสด มีครบหมดทุกอย่าง